ใครไม่มีเงินลงทุนไม่มีที่ดินจะเริ่มยังไงนะครับอ่ามาดูกัน ว่าจะเริ่มยังไงดี นะนะครับ อ่าใครอยู่หัวข้อนี้ลองตั้งใจฟังดูนะนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยนะครับอ่ามันต้องใช้เงินนะคำว่าไม่มีทุนเนี่ย แบบศูนย์บาทเลยเนี่ยผมคิดว่ามัน มันยากอ่ะมันเป็นไปได้ยากไปหน่อยนะครับเอาแบบหลักพันแล้วกันสูงสุดก็เท่าไหร่อะหลักพันนะเก้าพันเก้าอ่า อ่าถ้าใครยอมจะเสี่ยงเงิน เก้าพันเก้าร้อย ตรงนี้นะครับ อยาก เข้ามาธุรกิจนี้ ลองฟังดูนะครับอ่าเงิน ส่วนแรกเนี่ยก็คือเอาไปทำรูปภาพ สาม ดี นะครับอ่า ก่อนที่เราจะเริ่มนะนะครับสิ่งที่เราต้องทำก่อนเลยนะนะครับคือการสำรวจตลาดมาเป็นอย่างดีนะครับ อ่าเรื่องนี้สำคัญนะครับไม่ต้องใช้เงินนะแต่ว่าใช้เวลาหน่อยนะครับวิ่งดูทุกโครงการในบริเวณที่เราจะสร้างบ้านขายเนี่ยมีกี่โครงการนะวิ่งดูให้หมดนะครับไม่ใช่แค่วิ่งดูนะ ทำตัวเหมือนลูกค้าเลยครับเข้าไปดูบ้านคุยกับเจ้าของคุยกับเซลล์นู่นนี่นั่นเป็นยังไงถ้าเราทำแบบเนี้ยสิบโครงการขึ้นไปนะในบริเวณที่เราจะทำเนี่ยนะครับเราจะตอบตัวเองได้เลยครับว่า เราจะขายบ้านแบบไหนดีนะครับเราจะขายโซนไหนดีนะครับเพราะเราเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยโครงการนี้ขายดีเว้ยโครงการนี้ขายไม่ดีเพราะอะไรลองลองหาสาเหตุมาสิเพราะว่าเขาอยู่ ทำเลไกลไปหรือเปล่าขายบ้านแพงไปหรือเปล่าเลยขายไม่ได้หรือว่ายังไงอ่ะถ้าเราดูแบบนี้สิบโครงการขึ้นไปนะเราจะตอบตัวเองได้เลยนะครับว่าเราจะขายบ้านแบบไหนขายกี่ตารางวาขายราคาเท่าไหร่นะครับ แรกๆที่ผมทำผมก็วิ่งดูทุกโครงการนะครับ อ่าเพราะว่าเราต้องสำรวจตลาดมาให้ดีว่าตลาดแถวที่เราจะทำเนี่ยเป็นยังไงลูกค้า ลูกค้าไหวประมาณไหนลูกค้าอยู่โซนไหนกันอ่าถ้าเราทำผิดโซนผิดที่อะไรเงี้ยมันก็ขายยากนะครับอ่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ อ่าพอเรารู้แล้วเราจะทำบ้านแบบไหนก็จ้างจ้างทำรูป สาม ดี นะครับหรือว่าจะไปซื้อก็ได้นะอ่าซื้อก็ขายกันเยอะแยะนะครับ สามสี่พัน สองสามพัน นะครับ อ่าทำรูปภาพ สาม ดี หารูปแบบบ้านสวยๆมาแล้วก็มาขายเลยนะครับที่เธอยังไม่มีเลยครับขายก่อนเลยนะครับโพสต์ขายก่อนเลยในกลุ่มในอะไรพวกนี้ขายเลยครับโพสต์บ่อยๆดันโพสต์บ่อยๆนะครับขายเลยนะนะครับ เดี๋ยวก็มีลูกค้ามาคุยกับเรานะครับ แล้วเราก็หาที่ดินไปด้วยแล้วกันนะครับที่ดินเอาแบบแปลงเล็กๆพอนะครับเอาที่มันพร้อมทำนะอ่ามีถนนน้ำไฟอะไรพร้อมแล้วนะครับ อ่าหาลูกค้าได้แมทชิ่งกับที่ดินลูกค้าโอเคกับเรานะครับเราก็ใช้ลูกค้ายื่นกู้เลยก็คือทำบ้านสั่งสร้างนะครับพูดเหมือนง่ายนะแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ง่ายหรอกนะครับมันคือการขายกระดาษนั่นแหละนะครับเราก็ต้องคุยกับลูกค้าโทรคุยบ้างเช็คเครดิตให้ลูกค้าลูกค้ากู้ได้เท่าไหร่นะครับทำตัวเหมือนนายหน้าบวกผู้รับเหมาไปเลยนะครับอ่า บอกข้อดีไปว่าบ้านสั่งสร้างมันดียังไงอ่านะครับอ่าพี่เดี๋ยวปลูกบ้านตามใจพี่เลยนู่นนี่นั่นก็ว่าไป นะครับถ้าพี่ซื้อบ้านเสร็จแล้วพี่เลือกอะไรไม่ได้นะอ่าเดี๋ยว ซื้อกับผมเนี่ยเลือกได้แน่นอนอยากได้บ้านสีไหนหลังกระเบื้องประตูอยากได้แบบไหนเดี๋ยวจัดให้อ่านะครับบอกข้อดีไปนะครับ อ่า ถ้าเราทำแบบนี้เรื่อยๆอ่ะไม่หยุดอ่ะผมคิดว่าต้องได้อ่ะนะครับอ่าต้องได้แหละต้องมีลูกค้าบ้างแหละ นะครับเพราะว่าบ้านสั่งสร้างเราต้องขายถูกกว่าปกติด้วยนะครับ บ้านสั่งสร้างเนี่ยให้ลูกค้ากู้เนี่ยไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับเราเอาตัวนี้ไปเป็นส่วนลดได้เลยแล้วก็ลดให้ลูกค้าอีกสักแสนหนึ่งสองแสนก็ได้นะครับเพราะว่าทำบ้านสั่งสร้างอ่ะมันได้ราคาประเมินต่ำกว่าบ้านสร้างเสร็จแล้วนะครับอ่าลูกค้าก็เฮ้ยราคาถูกกว่าปกติ อ่า แล้วก็ปลูกบ้านเหมือนตามใจเราเลยน่าสนใจเว้ยอ่านะครับ คุยกับลูกค้าเยอะๆเน้นโทรคุยนะถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าอยากปิดการขายเรื่องบ้านได้อะต้องเน้นโทรคุยนะครับ อ่ามันสื่อสารความจริงใจได้ง่ายกว่านะครับ เนี่ยถ้าใครไม่มีเครดิตเนี่ยก็ต้องมาเวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหาลูกค้ากู้ให้ได้นะครับแต่ถ้าเรามีเครดิตเออนะครับเราสามารถกู้ซื้อบ้านได้ยังไม่ได้ซื้อบ้านเออสามารถกู้ได้เฮ้ยลองอดเปรี้ยวไว้กินหวานดูสิอ่าเรายังไม่ซื้อบ้านอยู่อ่ะ เราซื้อบ้านเหมือนกับว่าไงซื้อที่ดินปลูกบ้านขึ้นมาใช้เงินกู้นะ นะครับแล้วเราก็ขายเออนะครับกินกำไรส่วนต่างสัก สามสี่ แสนอ่าทำแบบนี้สักสิบหลังอาจจะได้บ้านฟรีก็ได้นะ <laughs> อ่านะครับหรือใครคิดกำลังจะซื้อรถ อ่าเป็นเหมือนกับว่าไงเพิ่งทำงานใหม่ๆนะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานหน่อยอ่านะครับยังไม่ซื้อรถเอาเครดิตตัวเองมากู้ซื้อที่ดินปลูกบ้านซะหน่อยนะครับ อ่าถ้าทำแบบนี้สักโอ้ยหลังสองหลังนี้ก็ได้ลดเงินสดแล้วนะ นะครับอ่าลองดูลองดูครับ ถ้าเราเจ๊งวิธีเนี้ยนะครับก็เสียเงินประมาณหลักพันน่ะเสียเงินค่ารูปภาพเสียเวลาเจ๊งคืออะไรเจ๊งคือขายไม่ได้แล้วกันนะครับอ่าสิ่งที่เราทำมาตั้งใจมาเนี่ยมันไม่สำเร็จหาลูกค้าไม่ได้อะไรเงี้ยอ่าก็คือเจ๊งถ้าใครไม่ได้ลงทุนอะไรนะไม่มีเครดิตเนี่ยก็คือหาลูกค้าไม่ได้ ท้อแล้วโพสต์มาเดือนนึงไม่มีลูกค้าแล้วท้อแล้ว <laughs> นะครับ อ่าไม่เอาแล้วอ่าก็ก็ล้มเลิกไปก็เนี่ยครับก็เสียเงินหลักพันไป แต่ถ้าใครใช้เครดิตตัวเองสร้างบ้านขึ้นมา แล้วมันขายไม่ได้อ่านะครับก็เจ๊งเหมือนกันนะครับก็ก่อนทำเนี่ยคิดถึงเรื่องนี้ไว้เลยนะครับว่าถ้าเราใช้เครดิตเรา สร้างขึ้นมาแล้วมันขายไม่ได้จะไปยังไงต่ออ่านะครับ จะให้เช่าหรือว่ายังไงเราผ่อนไหวไหมถ้าไม่มีคนเช่าเราผ่อนไหวไหมเพราะว่าเราต้องผ่อนธนาคารเรากู้มานึกภาพไหมนะครับ อ่าตอบเรื่องนี้ให้ได้นะครับถ้าบอกว่าเฮ้ยบ้านก็บ้านเราเงินเราก็มีพอจะมีกำลังส่งไม่เป็นไรถ้าขายไม่ได้ไม่มีคนเช่าก็พอจะมีกำลังส่งนะ อ่าอย่างงี้ก็ลุยเลยแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยถ้าขายไม่ได้ตายแน่ฉันไม่อยากได้ไม่อยากเป็นหนี้ก็อย่าเพิ่งทำนะครับ
ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับสอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะเดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับเหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่าใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ แอท ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับอ่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับอ่าใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ